ห้ามให้ทานนู่นทานนั่นทานนี่เยอะแยะเต็มไปหมดแต่จริงๆแล้วข้อห้ามเราจะเข้มงวดแล้วก็จริงจังมากขึ้นเมื่อไตของเราเข้าสู่ระยะ 3B สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะพูดเกี่ยวกับขนมปังเพราะว่ามีคนที่เป็นโรคไตไตเสื่อมสอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะว่าเป็นโรคไตเนี่ยกินขนมปังได้หรือเปล่าควรเลือกทานขนมปังแบบไหนดีที่จะเหมาะกับคนที่เป็นโรคไตคนที่เป็นโรคไตเข้าใจดีเลยว่าเราอาจจะถูกห้ามให้ทานนู่นทานนั่นทานนี่เยอะแยะเต็มไปหมดแต่จริงๆแล้วข้อห้ามเราจะเข้มงวดแล้วก็จริงจังมากขึ้นเมื่อไตของเราเข้าสู่ระยะ 3B ส่วนไตระยะ1ถึง 3A ที่ค่าการทำงานของไตหรือ egfr มากกว่า 45 สามารถเลือกทานอาหารได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายเพียงแค่เราอาจจะต้องเริ่มระมัดระวังในการทานมากขึ้นขนมปัง1แผ่นนะคะก็จะประกอบไปด้วยแป้งและก็โปรตีนแต่ก็มักจะถูกสั่งให้ห้ามทานเพราะว่ามันมีในเรื่องของแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่สูงในกระบวนการที่เขาทำขนมปังอะค่ะเขาจะมีการเติมสารกันบูดลงไปด้วยเพื่อให้ขนมปังนะคะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานซึ่งสารกันบูดก็จะมีฟอสเฟตนะคะเป็นองค์ประกอบหลักแล้วก็มีการเติมเกลือเติมผงปรุงรสลงไปด้วยโดยเฉพาะพวกขนมปังที่เป็นก้อนกลมๆแล้วก็สอดไส้ซาลาเปาใส่ไส้แบบนี้ค่ะก็มีทั้งโซเดียมแล้วก็ฟอสเฟตทั้งคู่เลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าขนมปังโรคไตจะกินไม่ได้เลยเพราะขนมปังขาวถือว่าฟอสฟอรัสไม่ได้สูงมากขนมปังขาว1แผ่นมีฟอสฟอรัสอยู่ที่ประมาณ25มิลลิกรัมคนที่เป็นโรคไตอาจจะเลือกทานวันละไม่เกิน 1-2 แผ่นแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการทานกับแฮมกับไส้กรอกกับเบคอนหรือเนยเค็มมันจะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างที่จะสูงถ้ากินเข้าไปบ่อยๆก็จะมีอาการคันได้ส่วนขนมปัง wholewheat ก็จะมีการผสมพวกถั่วธัญพืชลงไปด้วยขนมปัง wholewheat แร่ธาตุฟอสฟอรัสที่ค่อนข้างสูงก็ไม่ควรที่จะเลือกทานกินเป็นขนมปังขาวดีกว่าหรือแม้กระทั่งขนมปังที่เป็นเบเกอรี่ขนมปังก้อนขนมปังสอดไส้ก็ควรหลีกเลี่ยงในการทานเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้โรคไตกินขนมปังได้หรือเปล่านะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ